ไฮไฮสวัสดีค่ะ วันนี้กินปลาร้าสับวันที่สองแล้วนะคะ หรือแจ่วบองของเรานี่ ผักก็มีแตงกวา แล้วก็มะเขือ แล้วก็ทอดซี่โครงหมูลดราคา ยี่สิบ บาทค่ะ อยู่ในโลตัสนะคะ แล้วก็เอามาล้างล้างน้ำส้มกับเกลือออกกลิ่นคาวก็ไม่มีแล้วนะคะป๊าป๊าเขาก็จะมากินก่อนไปทำงานค่ะ เขาบอกว่าเออกินกับมะเขือเข้ากันมาก ปกติเขาไม่กินมะเขือกับปลาร้าสับนะ แล้วก็มีนี่จ้า ผักดอง ส้มผักบ้านเราค่ะ ซื้อมาจากตลาด ยี่สิบ บาท เปรี้ยวมากค่ะ อย่าว่าไม่เปรี้ยว ถามแม่ค้าว่าเปรี้ยวมากไหม พอดีกินอีหลา โอ้ พอดีกินจังได้ สมคักสมแน่ ใดๆคือปลาร้าสับอร่อยมาก แม่กินสองวันสามวันติดมาแล้ว กินทีไรก็นึกถึงคนให้นะคะ ขอบคุณพี่สาวใจดีค่ะ พี่ไอเดียนะคะ ส่งปลาร้ามาให้หนูกิน คือกินทุกวันเลยค่ะ สามีก็กินทุกวัน น่าทานไหมคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเย็นบะ ข้าวเย็นวันนี้น่าทานไหม บ้านนี้ก็จะทานประมาณ